สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกๆคนค่ะ วันนี้ก็พบกับกิ๊กอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะกิ๊กก็จะชวนทุกๆคนนี่มาทำ กุ้งแช่น้ำปลาค่ะ รับรองนะคะว่าสูตรของกิ๊กเนี่ยต้องเด็ดมากๆเลยนะคะถ้าเกิดใครอยากรู้นะคะว่าสูตรของกิ๊กเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ
Wow!
ค่ะอันดับแรกนะคะ เดี๋ยวกิ๊กนะคะ ก็จะทำน้ำเคี่ยวก่อนนะคะ คือเคี่ยวไว้แช่กุ้งนะคะ เองก็จะใช้ แค่ น้ำเปล่านะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ กะว่า ดูจำนวนกุ้งเนาะ น้ำเปล่านะคะ แล้วก็ นี่ น้ำปลานะคะ น้ำปลา แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เองก็ใส่อันนี้ไปด้วย น้ำตาลปี๊บ โอ้โห นี่ค่ะ เท่านี้ก็พอเนาะ เพราะเองจะเอาแค่แช่กุ้ง เองก็ไม่ต้องทำไม่ต้องเคี่ยวนานนะคะ เอาแค่น้ำตาล น้ำปลาอะไรเงี้ย ให้น้ำตาลมันละลายนะคะ นี่นะคะ มันก็กำลังละลายในที่นะคะ นี่ก็ให้มันละลายให้ละลายเลยนะคะ ก็เร่งไฟหนึ่งได้ ค่ะ อันนี้ค่ะ ที่นี่เองก็ พักไว้ก่อนนะคะ ให้เขาเย็นก่อนนะคะ แล้วระหว่างรอเนี่ยเองก็ไปแกะกุ้งกันค่ะ เดี๋ยวที่นี่กิ๊กจะพาทุกคนนะคะ มาแกะกุ้งนะคะ วิธีแกะก็ง่ายมาก ถ้าเกิดใครมีกรรไกรนะคะ เองก็ตัดหัว กุ้งเลยนะคะ แล้วก็ถ้ามีกรรไกรเองก็ไม่ต้องแกะหลายรอบนะ เองก็ตัดตรงนี้เลยค่ะ ตัดตรงสันนี่นะ นี่ แล้วก็แกะเปลือกออก เราขออนุญาตวาง แกะเปลือกออกนะคะ เนี่ยมันก็จะแกะออกได้ง่ายเลยนะคะ นี่ค่ะแล้วมันก็จะมีนี่เส้นดำๆมันนะคะเองก็ดึงออก ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะถ้ามีกรรไกรนะคะเองแกะแบบนี้ก็ไม่ต้องผ่าหลังด้วยนะคะ
Wow.
ก็แกะแบบนี้จนหมดทุกอันเลยนะคะ จนกว่าจะหมดทุกอันเลย หลังจากที่เราแกะกุ้งแล้วก็ล้างกุ้งอย่างสะอาดแล้วนะคะล้างประมาณ 3-4 น้ำเลยนะ เราก็มาทำให้กุ้งมันเด้งๆกันนะคะเองก็นี่ค่ะเองก็ใส่โซดานะคะ ใส่โซดาให้มันท่วมกุ้งเลยนะ จัดระเบียบกุ้งอะให้มันท่วมกุ้งเลยค่ะแล้วก็เอาความเย็นของน้ำแข็งนะคะ ที่กุ้งเองก็จะได้เด้งๆนะคะ กรอบๆนี่ก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เป็นน้ำเขียวที่เองปรุงไว้พักไว้เย็นแล้วนะคะเองก็เทลงไปเลยนะคะ ให้เป็นเสมอกุ้งประมาณนี้นะคะ ให้มันปิ่มๆอย่างนี้เนาะ จัดระเบียบมันนี่ มันจะได้ทั่วถึงกันนะคะ ค่ะที่นี่เองก็เอาไปแช่ไว้สักชั่วโมงนึงนะคะใส่ตู้เย็นไว้เลยนะคะ ค่ะแล้วที่นี่นะคะที่ว่าเองไปพักกุ้งไว้ใช่ไหมที่เองมาทำน้ำจิ้มกันต่อนะคะน้ำจิ้มของเองนะคะก็จะมีนี่ค่ะ รากผักชี กระเทียมพริกหรือถ้าบ้านไหนมีพริกขี้หนูก็จะดีมากนะคะมะนาวเกลือ แล้วก็นี่ค่ะน้ำตาลปี๊บชูรสแล้วก็น้ำปลานะคะ ค่ะเองก็เอาทุกอย่างนะคะ ไปปั่นเนาะสำหรับบ้านไหนที่มีเครื่องปั่นก็จะดีหน่อยถ้าเกิดว่าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะตำเอาก็ได้นะคะเองก็ใส่ไปให้หมดเลย ที่เองเตรียมไว้นะคะ ใส่ไปให้หมดเลย แล้วก็ใส่ไปเลยไม่ใช่นะคะบีบก่อนนะคะ <laughs> ใส่น้ำมะนาว ถ้าใช่น้ำมะนาวสดไม่ใช่น้ำมะนาวขวดมันก็จะอร่อยกว่านะคะ โอเค เองก็จะเน้นให้มันเป็นเผ็ดเปรี้ยวแล้วก็ เค็มนะคะ เนาะหวานจะหวานแค่นิดหน่อยนะคะ ก็ ใส่เกลือไปด้วยนะอ้าวจอทางไหนเนี่ย จอทางนี้ เดี๋ยวนะ นี่นะคะ ใส่เกลือไปด้วยแล้วก็น้ำปลานะคะ เองก็ นี่นะคะ ใส่ไปด้วยนะคะ แล้วที่นี่เองก็ เริ่มปั่นกันเนาะเดี๋ยว เสียบปลั๊กเนาะปิดฝาก่อน แล้วเองก็ปั่นเลยนะคะ ปั่นละเอียดนะคะ ที่นี่เองก็ชิมตามใจชอบนะคะ ถ้ารู้สึกว่ายังไม่เค็มเองก็เพิ่ม น้ำปลา แต่ถ้าเกิดรู้สึกมันเค็มโดดแต่ยังไม่เค็มเองก็เพิ่มเกลืออย่างเงี้ยนะคะ ต้องใช้น้ำปลากับเกลือนะคะมันจะได้ไม่เค็มโดดเกินไปนะคะแล้วก็เดี๋ยวเอานี่หน่อยนึง น้ำตาลหน่อยนึง ทีนี้ก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปั่นเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเองก็มาเท โดยที่เองอ่ะเอากุ้งที่เองเตรียมไว้นะคะมาเรียงให้สวยงามค่ะแล้วเราก็เทราดไปเลยค่ะ เทราดไปเลยนะคะ แล้วก็เอาผักชีโรยสักหน่อยหนึ่งนะคะ จัดจานให้สวยงาม โอเคค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะกุ้งแช่น้ำปลาของกิ๊กนะคะ เฮ้ยหิวแล้วค่ะหิวเลย ค่ะเพื่อนๆค่ะหลังจากที่เอ่งทำเสร็จแล้วนะคะเอ่งก็มา ลงมือกินกันดีกว่าค่ะ โอ้ อุ๊ยเนื้อมันกรอบมากเลยนะคะเพื่อน เนื้อยังกรอบเลยค่ะ
ชิมดู
ชิมดู ทำไมถึงรู้ว่ากรอบใช่ไหม แค่ช้อนโดนกุ้งกระดันกรอบกรอบกรอบแล้วค่ะน้ำลายไหล <laughs> นี่นะคะ เปิดฉากมาที่ตัวแรกค่ะ เห็นไหมเห็นไหม อร่อยแน่เลยอ่ะ หอมหอม เนี่ยค่ะเองก็ใส่กระเทียมไปด้วย ตัด แบบนี้เลยค่ะ กุ้งที่เองแช่นะคะมันมีแบบมีรสชาติแบบ มันใช่อ่ะปกติเขาไม่ค่อยแช่กันนะ ถ้าไม่ใช่ตำร้านอาหารก็แทบจะไม่มีเลยนะคะแบบเนี้ย นี่ค่ะ ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆเลยตัวใหญ่ๆเลย โอ้ย ว่า อยากกินมาตั้งหลายวันแล้วนะเนี่ย นี่นะ อร่อยอร่อยแบบนี้ เขาอะ ตอนนี้กิ๊กก็เอาคะน้า ไปแช่เย็นมา ถึงตัดแต่ละ ไม่ใช่หมูมะนาวนะ มันเข้ากันมากเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆลองทำดูนะคะ มันแบบว่า กุ้งมันจะมีความแบบว่า เนื้อมันจะแบบมีความแบบเค็มหน่อยๆแล้วก็มีความหวานๆมีความเด้งๆแบบแบบ ต้องไปลองทำถ้าอยากรู้มันอร่อยแค่ไหนต้องไปลองทำนะคะ ขอเสนอมากๆเลยนะก่อนที่เองจะเอา น้ำจิ้ม แบบเนี้ยมาราดนะคะ เองก็ต้องไปเตรียมกุ้งก่อนนะคะ ที่บอกว่าไปแช่ตู้เย็นนะคะ คือไปแช่ช่องฟิตเลยนะคะ ชั่วโมงนึงนะคะ ย้ำว่าต้องชั่วโมงนึงนะคะ แล้วก็เอากุ้งออกมาพักรอให้มันละลาย ถ้าเกิดมันแข็งอะเนาะ ระหว่างนั้นเองก็ทำน้ำจิ้มรอ หากินยากค่ะ รสแบบนี้ อันนี้เนาะ กับแกล้มอย่างดีเลยนะคะ เป็นอาหารกินเล่น เนี่ยค่ะ เองก็วิดน้ำเนาะ เมื่อกี้ใส่กระเทียมสักหน่อย เวลาเราปรุงรสนะคะ ก็ถ้าชอบเผ็ดเองก็ใส่พริกเยอะ ถ้าไม่ชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกนิดเดียวนะคะ แล้วก็พริกกับกระเทียมก็ให้มันแบบว่าดู balance กันเนาะ สูตรของกิ๊กมันก็ไม่ได้ยากมาก เพราะว่าน้ำปลามะนาวน้ำตาลเนี่ยเองเติมทีหลังเลยแม้แค่พริกกับกระเทียมให้มันแบบว่า สมดุลกันนะคะ แล้วก็เคล็ดลับของกิ๊กคือกิ๊กจะเลือกกระเทียมใหญ่นะคะ กระเทียมกลีบใหญ่นะ กระเทียมไทยนะ เพราะว่าถ้าเกิดเอากระเทียมเม็ดเล็กๆแบบมันจะดาดมันจะไม่อร่อยนะคะ เวลาเองทำเมนูอะไรแบบนี้นะคะ นี่ ผักชีจักหน่อย ตึ้ง อันนี้ก็ เป็นแบบ ฟิวชั่น <laughs> กินแล้วนะคะ ทุกคนจะกินแล้วนะ น้ำลายไหลตลอดเวลาเลยนะเพื่อน เหมือนคนขี่อย่าง อ่ะละค่ะ ถ้าใครสนใจที่จะเฮ้ยมันอร่อยจริงไหมอย่าลืมนะคะ ให้กลับไปทำแล้วก็ทำตามที่กิ๊กบอกด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะสอบถามรายละเอียดหรืออะไรเงี้ยว่าเอ๊ะอย่างงู้นอย่างงี้ได้ไหมก็เม่นมาถามใต้คลิปได้นะคะ หรือว่าอยากจะติชมว่าเอ๊ะอันนี้นะไม่ชอบอันนั้นนี่อะไรเงี้ยก็ติเม่นมาติมาชมกันได้นะคะ ไม่ว่านะติก็ได้ชมก็ได้นะคะ ก็เม่นมาบอกกันเรื่องเนาะว่าทำแล้วรู้สึกว่าชอบกันไหม ถ้าเกิดเอาไปทำตามแล้วอร่อยหรือเปล่ายังไงก็เม่นมาบอกกิ๊กได้นะคะสำหรับวันนี้กิ๊กก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ กิ๊กจะต้องขอจัดการกับจานข้างหน้ากิ๊กก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ